เองสามารถวิ่งตามนักกีฬาได้เลย มันไม่รู้จักสั่น เองวิ่งแข่งกับมันเลยเด้อ ถึงเวลารับไม้ก็รับไม้นะทำดีๆมองดีๆมองดีๆเองเออนั่นแหละ นั่นแหละ ทำดีๆว่าจ้องที่นักกีฬาตลอดเออนั่นแหละจ้องที่นักกีฬา
รายการแรกนะคะ หญิงหนึ่งชายหนึ่งป.1 ถึง2สีฟ้าป.1 ถึงป.2
เข้าที่
เข้าที่นั่ง
ยองยองๆเลย
ระวัง
หนูไม่ต้องมองเพื่อนลูกหนู
ไม่ต้องมองเพื่อน
อย่ามองเพื่อนหนูมอง
เอาวิ่งเลย
ไป
เอาลืมรับไม้มาแล้วสีฟ้า สีชมพู สีฟ้า สีชมพู สีฟ้า สีชมพู
ที่หนึ่งที่สองที่สาม
โอเค
สามไป เอาที่สามไป
แก๊ปใครที่หนึ่ง ที่พูดว่าอะไร
ชมพู
ถ้าวิ่งตามเด็ก
ในขอถ่ายตามหน่อย
ทำไมยอมให้เขาชนะ
เราไปผู้ชาย
ต่อไปเป็นประเภททีมชายใช่ไหมครับ
ต่อไปทีมชายค่ะ วิ่งผลัดชาย4 คูณ 25อนุบาลชายค่ะ
ก็เอาไงต่อ ก็ถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ กดถ่ายอีก ไปถ่ายผู้ชายต่อไป
ปิดตรงนี้
กดถ่ายอีก ถ่ายผู้ชายต่อไป
ก็เดินไปถ่าย ก็วิ่งตามเด็ก
สาวคุมกลางบ้านมีแต่คนที่พานพวกขยันภาคเพียรสาวคุมโรงเรียนเรียนลูกใหญ่เป็นให้กำลังแต่งงานมักและผู้สาวคุมวัดอยากคือนัดจะไปฟังลำซ้อนท้ายมอไซค์ไปนำมีลาคนงามไปไซก็ไป คุมเหนือคุมใต้ก็บอกถึงใจคือสาวคุมวัด อีพ่ออีแม่ก็พร้อมใจ
เองถ่ายเสร็จปุ๊บ ถ่ายเสร็จปุ๊บปิดตรงนี้